ครับวันนี้ พามาเจอรถ พ่วง มาดัมหินครับลานสต็อกครับเนี่ยอยู่ที่บ้านครับลานสต็อกหินตรงที่เราไปถ่ายคลิปนั่นแหละน้องที่ทำแก้มลิงนั่นแหละ ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับผม พามาชมรถพ่วงครับ ได้อยู่ครับตะกี้รถอ้อยพลแลนอยู่นะ แม่นครับ hino ครับมิเตอร์ห้าร้อย วอดแล้วครับ เปลี่ยนทางใหม่แล้วครับพี่น้อง เราจะลงมาดูก่อนครับ อ๋อหน้ายาวใครมาหน้ายาวใครมา อันนั้นหัวลากครับ รถคีบครับรถคีบ พามาชมหัวลากครับกำลังถอยเข้าไปเทครับ หัวลากเทง่ายครับ เดี๋ยวเอียงก็พอครับหัวลากเลย ไม่ได้ถอดลูกไม่ได้อะไรมากมาย ลานที่หมอลำบุญเดือนหกนี่นะครับพี่น้องในตรงนี้ โอ้โหต้น ไปแล้วไปแล้ว ชืบ อ่ายกครับพี่น้องนี่ ง่ายครับหัวลากนี่ นี่จะมาเรียงนะครับนี่ เรียงตรงนี้เราไปถ่ายคลิปขุดลอกนั่นแหละพี่น้องหน้างานแสนกว่าคิวนั่นแหละ เสร็จเรียบร้อยครับ หัวลากครับ ง่ายครับ หัวลาก ลื่นแล้วพี่น้อง ลื่นแล้ว ลื่นแล้ว <laughs> ลื่นแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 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 มาแล้ว มาแล้ว มา มา ผ่านแล้วพี่น้อง ผ่านแล้ว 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 ผ่านแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย หัวลาก ลูกไม่ล็อกว่างั้นครับพี่น้อง อ้าว ถอยไปแล้วพี่น้อง ถอยตรงมาเลยน้อง เหยียบไปเลย ผ่าน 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 เพราะรถสิบล้อรถหยังเขาเจ้ามาสต็อกมาหยังเละอยู่นี่ตลอดอยู่ครับ ถึงครับ ถึงที่หมายพี่น้อง ไม่มีจม แข็งอยู่แล้วครับ พื้นที่แข็งอยู่แล้ว เสียงนะพี่น้อง <laughs> เห็นก้อนครับ จากเมืองเลยนะครับนี่ เห็นพี่น้องสายใจแอนครับ ลงโม่ครับ วันละสองพ่วง มาอีกตอนเย็นๆนอนครับนี่ โค้งไปเลย ถอดลูกครับถอดลูกตอนนี้ นี่แหละไม่เหมือนหัวล่างนะครับนี่ ดำตัวลูกเสร็จแล้วก็จะดำตัวแม่ครับ ตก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  มาครับดำตัวแม่ครับตอนนี้ ได้เข้าไปด้านในหลายแล้วครับหินนี่
เห็นไหมครับ ไปก่อนฝนตกหั้นนะสี่ห้ามื้อที่ว่าฝนตกติดกันเลย ไปช่วงนั้นแหละแล้วก็บ่ได้เข้าไปเลยลงหินไปเลย
อืม เข้าไปด้านในพูดได้อยู่
บ่ได้เลย
บอตอนตอนฝนมาตกเข้าไปได้รถพ่วง
เข้าไปได้อยู่ ตั้งแต่ลงลูกรังแล้วแล้วก็ฝนตกลงก็เข้าบ่ได้เลย คือเข้าไปพ่วงหนึ่งบ่ติดก็เลยบ่ได้เอาเข้าไปเลย
อืม เสียงดังสนั่น คือว่าเอารถเกียร์เพื่อเอารถเกียร์มาแล้วครับหัวหน้า
ยังครับยัง ต้องเบิ่งมันแดดจักหน่อยพู้นแหล้ว ตอนนี้ยังเฮ็ดหยังบ่ได้อยู่ <laughs> ครับผม
คุณบอกรถขยับไปเลย รถกระบะได้จอดได้ใส่สนามข้างนอก
ข้างนอกเบิดเลย
<laughs> เอาทางนี่เขาไปนี่ไม่ได้เล่นมาครับเนี่ยเขาว่าได้เปียก
เข้าไปก็แค่ฮอดสวนยาง ไอ้หมานมาก็เข้า
โอ้
แล้วก็เข้าไปค้นมันบ่ได้เลย มีแต่รถผมกับรถไอ้ปอนสองคันที่เข้าไปได้
หายแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้ว่างั้นครับ สามสองพ่วง หนึ่งเทรลเลอร์ มาวันนี้ ถนนเพื่อนหมดเลยประเด็น โอ้พี่น้องวิ่งวิ่งไล่กันไปเลยพี่น้องอย่างมันเลย